ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมนะคะของ แกงเห็ดมันปูหรือว่าทางเหนือเขาจะเรียกว่าเห็ดขมิ้นนะคะ อันนี้ป้าซื้อมานะคะสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็แถมเห็ดอะไรมาด้วยก็ไม่รู้นะคะ ป้าไม่ค่อยรู้เรื่องเห็ดเท่าไหร่นะคะ ก็นี่นะคะสี่สิบบาทนะคะ ก็ป้าจะเอามาแกงแบบอีสานใส่น้ำปลาร้าหรือว่าทางเหนือเขาก็ได้นะคะ ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็พอดีไปได้ยอดฟักทองมาด้วยนะคะ ก็มาดูส่วนผสมของเรานะคะ แกงเห็ดมันปูใส่ยอดฟักทองตอนแรกจะใส่มะระไปด้วยมะระกลัวลุงคิดขมกลัวลุงคิดไม่กล้าชิมก็เลยไม่ใส่ ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำสะอาด ยอดฟักทอง หรือว่าใครจะใช้เป็นลูกฟักทอง ลูกฟักลูกอะไรก็ได้นะคะ ผักนี้เราไม่ฟิกอยู่แล้ว แล้วก็ใบแมงลัก แล้วก็เห็ดมันปู พริก หอมแดง ใบมะกรูด น้ำปลา ตะไคร้ ปลาร้า ส่วนผสมจะไม่เยอะนะคะ แกงแบบอีสานนี่จะไม่เยอะเลย ก่อนอื่นป้าก็จะมาโขลกเครื่องแกงก่อน ก็จะจัดการเอาเห็ดใส่หม้อก่อน นี่นะคะ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกของป้าก็จัดการเอา นี่เห็ดของเราใส่ในหม้อ ก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกลงไปเลย ฉีกลงไปเลยนะคะ นี่ แกงแบบนี้จะไม่ยากนะคะ แต่จะอร่อยมาก ใครจะใส่ผงนัวก็ใส่นะคะ ใบมะกรูดป้าก็ฉีกลงไปเลย เพราะว่าเห็ดนี้เขาจะสุกง่าย เขาจะสุกไม่ยาก ใจจะได้หอมๆ นี่ก็ตามด้วยน้ำปลาร้า นี่ค่อยเติมที่หลังได้ ตามด้วยน้ำปลานิดนึง แล้วก็ เราก็มาโขลกเครื่องแกง เครื่องแกงของเราก็จะมีเนี่ยสามอย่างนี่ค่ะ พริก ตะไคร้ ค่ะ ไม่มีใครจะใส่ข่าก็ได้นะคะ ก็จะมีเนี่ย หอมแดง พริก แล้วก็ตะไคร้ โขลกรวมกันเลย เอาพอหยาบๆ พอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องไปโขลกละเอียด ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตักเครื่องแกงในลงหม้อเลย ลงหม้อเลยนะคะ น้ำนี่ก็ ใส่ไปเทลงไปในครกเลย คือ แกงน้ำมากน้ำน้อยนี่ก็ จัดไปเลยนะคะ ก็แกงถ้าเกิดอ่อมนี่ก็จะใส่น้ำไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าแกงเนี่ยจะใส่น้ำหน่อยจะได้มีน้ำซดนะคะ นี่ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็ ใส่น้ำเพิ่มดีกว่า ป้าชอบน้ำเยอะๆ นี่ก็เอาขึ้นตั้งไฟเลย นี่ค่ะ ก็ตั้งไฟไปเลย ให้เขาเดือดนะคะ แล้วก็ให้ เห็ดเราสุก ค่ะ หลังจากที่แกงของเราเดือดแล้วนะคะ เห็ดอันนี้ก็จะสุกง่ายนะคะ ก็ให้เราใส่ เนี่ยค่ะ ยอดฟักทองไปเลย นี่พอใส่ยอดฟักทองแล้วก็ทำการชิมรสเลย ใครจะใส่ผงนัว ใครจะ ขาดเหลืออะไรก็ปรุงเพิ่มเลย ป้าชิมรสก่อน ถ้าไม่นัวไม่อะไรก็ จัดไปเลยนะคะ ตามชอบเลย อืม ไม่ค่อยนัวเท่าไหร่ ป้าใส่น้ำปลาเพิ่ม แล้วก็ปลาร้านิดหน่อย พอละ ทีนี้ก็ ชิมอีกรอบนะคะ เอาให้ได้รสชาติที่เราชอบนะคะ ใครจะใส่ผงนัวก็จัดไปเลย โอเค พอได้รสชาติแล้ว ปิดไฟ ตามด้วยใบแมงลัก นี่เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ แกงเห็ด มันปูหรือว่าเห็ดขมิ้นนะคะ ทางเหนือเขาจะเรียกเห็ดขมิ้น ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้ยชื่นใจเลยนะคะเนี่ย กินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยได้หมดเลย เดี๋ยวเราก็ไปทำเมนูที่สองเลยนะคะ วันนี้สองเมนูจากเห็ดเลย นี่เมนูแรกเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็มาดูส่วนผสมของเมนู เห็ดไคนะคะ เห็ดไคผัดสามชั้นนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ เห็ดไคนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็มีทั้งดอกบาน ดอกจูมนะคะ ดอกตูมไม่ใช่จูมเนาะ ทั้งจูมทั้งตูมนี่แหละ ก็เดี๋ยวก็ไปหั่นชิ้นตามชอบเลยนะคะ แล้วก็หมูเนี่ยจะใช้เป็นเนื้อไก่หรือว่าหมูสามชั้น หรือว่าหมูสับได้หมดเลย เอาที่แฟนทางบ้านชอบเลยนะคะ พริกชี้ฟ้า ต้นหอมหั่นท่อน กระเทียม ซอสหอย น้ำมันพืช น้ำตาล ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น ส่วนผสมจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนี่นะคะ ป้าเพชซี่ก็มาตั้งกระทะนะคะ ก็ใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยกระเทียมสับ ตามด้วยสามชั้น ส่วนเห็ดของเรานี่ก็ มาหั่นชิ้นตามชอบเลยนะคะ อันนี้ไม่เอา จะหั่นชิ้นยาวชิ้นสั้นแบบไหนจัดไปเลยนะคะ นี่ค่ะพอเราผัดหมูมาให้เหลืองๆประมาณนี้นิดนึงนะคะแฟนทางบ้านจะให้เหลืองมากกว่านี้ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นแล้วก็ ใส่เห็ดไคลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นตามด้วยน้ำนะคะน้ำสะอาด เห็ดจะได้สุกนะคะถ้าไม่ใส่น้ำเลยเนี่ยเห็ดไม่สุกนะ นี่ค่ะ นี่ก็รอให้เห็ดสุกนะคะไม่ต้องไปใส่เยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวผัดไป เดี๋ยวน้ำจากเห็ดเขาก็จะออกมาอยู่แล้วค่ะ ก็ทีนี้ก็รอให้เห็ดเราสุกก่อนนะคะตอนนี้อย่าเพิ่งไปทำอะไร รอให้เห็ดสุกก่อน ค่ะหลังจากที่เห็ดเรายุบตัวแล้วนะคะแล้วก็ เดือดแล้วนะคะตอนนี้ก็ให้เราใส่ พริกชี้ฟ้า ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดหน่อยใครจะใส่ผงนัวก็ใส่นะคะ พริกไทย นี่ก็พระเอกของเรานะคะน้ำมันหอย ก็คนให้เข้ากันปรุงรสให้ได้รสชาติที่เราชอบนะคะ พอหลังจากปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วย นี่ค่ะต้นหอมหั่นท่อน ปิดไฟเลยคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะผัดเห็ดไข่ น้ำมันหอยของเราเรียบร้อยแล้วน่ากินมากเลยค่ะ น่าจะถูกใจลุงคริสนะคะเห็น ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เมนูเห็ดเลยนะคะ สองเมนูจัดให้เต็มๆเลยนะคะ ทั้งแกงทั้งผัดเลยนะคะป้าเพชรชี่จัดให้เลยเดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ แล้วมาชิมด้วยกันค่ะ เห็ดไข่นี่ลุงคิดไม่เคยกินนะคะ ไม่รู้ลุงคิดจะชอบหรือเปล่า ส่วนอันนี้ใส่ปลาร้านี่ไม่ใส่ วันนี้ได้สองเลยนะคะ ทั้งแกงทั้งผัด
This look อร่อย
ลุงคิดบอกว่าดูน่าอร่อย
This look
ข้าวเหนียวป้าซื้อมา
<laughs> น่าอร่อย อร่อย face.
อือฮะหน้าหน้าอร่อยนะคะ แต่ไม่รู้รสชาติ don't know รสชาติใช่ไหม
Look good.
อือฮะ
Okay.
ดูดีก่อน อันนี้ป้าตำแจ่ว แจ่วก็มีมะระขี้นก ลูกเล็กๆนี่อร่อย
Mm. Mm.
กับผักส้ม
Mm-hmm.
อันนี้อ่ะซีอิ๊วขาว
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Tastes like it look.
เหรอลุงคิดบอกว่ารสชาติกับหน้าตาไปด้วยกันได้
Really good. Mm. Mm.
<laughs>
This one's
อืม
too spicy for me. Mm, try one.
อื มเออใส่ปลาร้าเป็นไง
Spicy.
เผ็ดไปใช่ไหม
Mm, good. Don't worry, I'm fine with this.
อืมคิดชอบค่ะ
Mm. Mm, love it.
เจอลุงเขาขายอยู่ข้างทางค่ะ เอ่อแกขายกองละสามสิบบาทซื้อมาสี่กอง อืม
You buy mushroom for thirty baht.
กองละ I buy four one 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 อย่างเงี้ย thirty บาท
Ah, one one basket.
อืม one basket เนี่ย
Hmm. Hmm.
thirty บาท I buy forty เอ้ย I buy four <laughs> ไม่ใช่
Uh-huh.
four
forty basket. Okay.
buy อุ้ยอร่อยอ่ะ
Hmm.
จะบอกว่า อ่า เห็ดไข่เนี่ยเอามาผัดมันจะอร่อยกว่ามาแกง มาแกงมันจะขมนิดๆ แต่เห็ดอ่ามันปูเนี่ย ทางเหนือเขาจะเรียกเห็ดขมิ้นนะคะที่เอามาแกงอร่อย ผัดใส่ไข่ก็อร่อย อุ้ยอร่อยอะป้าอยากกินแกงใส่ปลาร้ากับ แจ่ว
How this look? They, they good mushrooms. How
เหรอลุงคิดบอกว่าอร่อยมาก
how you call them?
เห็ดไข่
This one.
เห็ดไข่ยูคอซี่เห็ดอะ
Head kai.
อืม คอไข่
This is ฝรั่ง no?
เหรอไม่ใช่
Didn't we have them too? We call them something like kai too.
ลุงคิด เหรอ
Yeah, yeah. You have to show me how they look like. They look like this in big.
Big ก็มีแล้วก็ เดี๋ยว เดี๋ยวป้าให้ดูในตู้เย็นเขาเก็บไว้อยู่ ก็จะไว้ทำน้ำพริก อันเนี้ย ซื้อมาสี่กองนะคะ ไม่ได้ทำหมด เอามาผัดแล้วก็ไอ้ดอกตุมๆมันเนี่ย ป้าจะเก็บไว้ทำแจ่วหรือว่าน้ำพริก หรือว่าซุป เพราะว่ามันดอกมันสวยมาก ห่อกระดาษไว้
Oh, wow.
นี่ อันนี้ดอกตูมมัน
Mm.
อันนั้นดอกเล็กๆ ป้าก็จะผัดไปกับไอ้ดอกใหญ่มัน คือเขาขายคละกันทั้งดอกบานดอกตูมแล้วก็ดอก
Nice.
ป้าเอาไซส์นี้เก็บไว้ ไอ้ดอกเล็กๆก็เอามาผัด
No, we don't have them in Europe. It's not this one.
ลุงคิดบอกว่าไม่มีลุงคิดบอกว่าเหมือนเหมือนมันจะมี ไม่น่าจะมีมั้ง
But they're good.
น่าจะเป็นคนละเห็ดหรือเปล่า อือฮึ อันเนี้ยนี่ค่ะ คือแกแกขายอยู่ข้างทางตรงนี้ค่ะ ป้าไปตลาดมาพอดีเอาอ่ะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปตรวจสภาพไปต่ออ่าภาษีไง ก็เลยเจอ แกก็ขายกองกองนึงมันก็มีอยู่สี่ห้าดอกแหละ คะกันไปดอกใหญ่ แล้วก็ดอกตูมสองดอก แล้วก็ดอกเล็ก ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ดอกเล็ก ๆ อย่างเงี้ย เล็กๆกว่านี้อีกก็มีเนี่ยป้าผัดใส่จานนี้เล็กอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ย เนี่ยผัด อันนี้เก็บไว้มันสวยดี
They have a nice taste. You can only buy them now. Or all year.
ใช่ ไม่
Only now.
only now
Mm.
ลุงคิดว่าซื้อได้ทั้งปีไหมไม่ only now now time มันไง
Yeah, they're really good.
ต้องบอกเลยว่าลุงคิดไม่เคยกินนะคะลุงคิดชอบค่ะ
Really good.
มันอร่อย
Strong taste.
ใช่ฮิมบอกว่าเอามา fry อย่างเงี้ย เอามาผัดแบบเนี้ยจะ better เอามา make soup
No.
แกบอกว่าเอามาผัดน้ำมันหอยจะอร่อยมาก
Yeah. No.
เห็ดอันนี้นะคะ เห็ดไคเนี่ย
Mm.
หรือว่านึ่งนึ่งกินกับแจ่วอะไรเงี้ย แต่ว่าแกบอกว่าเอามาต้มซดน้ำมันจะออกขมนิดนิด if you มา
Mm.
make เป็นซุปเนี่ย ซุปจะขม little bit อื
Think so too, yeah. So
มผัดอร่อย
how you fry them?
ผัด
Tomorrow?
ไอ้ไม่ได้ fry นี่พี่ <laughs> ลุงคิดชอบค่ะ ถ้าลุงคิดชอบอะไรท่านก็จะมีอาการอย่างนี้นะคะ
Ooh.
ลุกลี้ลุกลน
Oi.
ส่วนอันนี้เห็ดอ่าไม่รู้เห็ดอะไร I don't know this เห็ด แกแถมมากับเห็ดมันปู มันมีอยู่สองดอกไงสองสามดอก แกบอกแกเก็บ
This one we have in Europe.
เหรออ่า ใช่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 
Yeah, but
I see in the clip
but we have the big one.
ลุงคิดบอกว่าที่ยุโรปมีดอกสีเหลืองๆอ่ะ ใช่ใช่ใช่เห็นอยู่ เห็นเขาเก็บกันอยู่ดอกสี เหลืองๆใช่แต่อันนี้อร่อยกว่า
Yeah, but they taste different.
อันนี้มันมันมันเป็นเหมือนสักๆอ่ะ
Mm.
เห็ดมันปูจะสักๆหน่อย อืมจะสักๆแต่อันนี้มันจะลื่น มันจะกึดกึดกึดเนาะเนี่ย
<laughs> What?
อืม
Good, good, good.
กึดกึดกึด same
Yeah, yeah. Mm-hmm. True.
มันจะเป็นอร่อยค่ะ อันนี้
Mm.
กรอบแล้วมันกรอบ เอามาผัดอร่อย
Bit rich taste.
ใช่ แต่เห็ดมันปูมันจะ ถ้าเห็ดมันปูกับเห็ดอันนี้เห็ดมาเห็ดอันนี้อร่อยกว่านะคะ
Mm. Amazing. Mm.
อันนี้เอามาผัดกับไข่น่าจะอร่อย หมกก็น่าจะอร่อย แต่อันนี้แนะนำเลยนะคะเอามาผัดน้ำมันหอย เห็ดไข่อร่อยมาก ดูลุงคิดนะคะกินครั้งแรกยังถูกใจเลย กลัวแกไม่กินก็เลยเอาหมูสามชั้นมาใส่ด้วย แต่ you like ใช่ไหม
Love.
อืม you love.
I love mushrooms. I mean,
<laughs> Your head look like mushroom.
I surprised. <laughs> Thanks, Maya.
มีอ่าผักส้มด้วย ป้าเป็นคนชอบกินผักส้มนะคะ แต่หาซื้อยากมากอะทางเหนือ เขาจะมีเป็นใบ เหมือนใบอะไรนะ เหมือนใบสะเดาอะเข้ามาดองอะจะเยอะ แต่ผักส้มแบบนี้ไม่ค่อยมี เมื่อวานไปเจอตรงตลาดเอ่ออะไรนะ ตรงสี่แยกอะอ่าเจริญเจริญอะถุงละยี่สิบบาท เป็นตลาดนัดเขาก็เลยซื้อมาสองถุง แต่ทำเองก็ง่ายนะคะ ไปแมคโครไปเจอ ซื้อมากำใหญ่ๆเงี้ยเอามาคั้น มันก็ยังไม่ค่อยเปรี้ยวหรอกค่ะแต่ป้าชอบ เจอทีไรซื้อทุกที อร่อย <laughs> อร่อยสามรอบแฮะ <laughs> Enjoy.
It's tasty. Yummy.
พี่บอกรับยัมมี่
Mm-hmm. Ten, bring back the little pan.
อืม
You see?
อืมเอาขาหมูวันนั้นนะคะขาหมู ต้มโค้ก
He said, I love it. Mm.
ไปให้ พอดีใส่อ่าไอ้หม้อหม้อหิ้วไป พี่บอกน้องแทนเอามาคืนบอก
You not see it when you come home?
อืม
No? Mm. Tell him to put it there.
น้องแทนบอกชอบมาก
Mm-hmm.
วันนั้นที่ป้าทำเมนูขาหมูต้มโค้กอ่ะอันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้ อืม อร่อย
Really good. This one is too spicy for me.
อืม
Smell really good.
ใช่ไหม
Mm-hmm. But cannot eat.
Where smell very good เนาะอันนี้หอม แต่เผ็ดไป Before อาจจะพูดมาละ
Voila.
ขี้นก inside ด้วย
Oh.
But I scare you ขม ลุงคริสชอบค่ะ
Love it really. This is really good.
มันอร่อยมากใช่ไหม
Mm. And you?
ใช่ อันนี้อร่อยมากใช่
Love it?
อืม มันกลมกล่อมกับซอส
For me, you can make every second day. You can make mushroom for me. I never,
เห็ดนี้ดีนะ คะ เป็นเป็นโปรตีนที่มีประโยชน์มาก
never tired.
และทำให้ไม่อ้วน Good for diet
Mm, healthy.
Good protein
Mm.
เห็ดนี้นะคะ Good protein รักษาโรคได้ด้วย เห็ดอ่ะ กินบ่อยๆเนี่ย ไม่ค่อยป่วย เห็ดอะไรก็ได้นะคะ ขอให้เป็นเห็ด <laughs> อย่าอย่าอย่าไปกินเห็ดพิษนะ ไม่ใช่ว่าเห็ดอะไรก็ได้นะซัดเลยไม่ได้นะ อันนี้พูดถึงเห็ดที่กินได้นะคะ
I have to tell you something.
What? คุณคิดบอกอาจจะมีอะไรจะบอก
Bar cannot stop eat. <laughs> Stomach is full, two hundred percent. But I love it.
อือฮึ
<sighs>
ปากหยุดกินไม่ได้ แต่ท้องอิ่มไปแล้วสองร้อยเปอร์เซ็นต์
Mm.
ข้าวก็จะหมดแล้ว ค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวป้าเพชซี่นะคะ ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ เมนูเห็ดนะคะ สองเมนูเลย เดี๋ยวเราวันนี้สองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
Thanks for watching.
ย